วันนี้นะคะมีรถอัลติสโฉมหน้า All New มานำเสนอได้ชมกัน สอง คันเลยนะคะ ระหว่างปี สองพันสิบเก้า ที่ได้รถเลขไมล์หลักหมื่นกิโลกับปี สองพันยี่สิบ ที่ได้รถปีใหม่กว่า สอง คันนี้นะคะ ราคาเท่ากันแตกต่างกันแค่ หนึ่ง จุดเท่านั้นนะ ใครสนใจคันไหนห้ามพลาด รีบทักมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ เด็ดๆ ทั้ง สอง คัน ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถอัลติสโฉมหน้า All New สองคันมานำเสนอได้ชมกัน มีมาให้เลือกนะคะ ระหว่างปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นกิโล กับรถปี สองพันยี่สิบ ที่ได้เป็นภายในสีดำนะคะ ใครอยากได้คันไหนห้ามพลาดเลยนะ เอาไว้ตัดสินใจกันในคลิปนะคะ เดี๋ยวนัดพาชมรายละเอียดของรถทั้งสองคันเลย จะบอกว่า สอง คันนี้ราคาเท่ากันนะคะ ต่างกันแค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะ คือภายในนะคะที่เหลือสเปคเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจหารถใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นรถปลดประจำการ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันไหน รีบทักมาหานัดได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว สอง คันนี้ราคาเท่ากันนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้เลยนะ ใครอยากได้รถไมล์น้อยนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะคะ เก้ากไก่ดอเด็กหกเก้าสองห้า คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะ ไมล์หลักหมื่นกิโลนะคะ หรือว่าใครที่ชอบภายในสีดำได้รถปีใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ต้องเป็นอีกคันหนึ่งเลย เก้ากไก่วแหวน สี่หนึ่งหกหก นะคะ ลูกค้าราคาเท่ากันนะ ตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ว่าอยากได้คันไหนนะ แต่บอกเลยว่าทั้งสองคันการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ สเปคเดียวกัน ออปชั่นเดียวกันต่างกันแค่ภายในเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปี สิบเก้า เนี่ยภายในจะเป็นสีเทาตัดด้วยสีเบจส่วนปี ยี่สิบ นะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะ ลูกค้าใครสนใจคันไหนก็ทักมาหานัดได้นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างทุกคัน เรามาเริ่มกันที่ปี สิบเก้า กันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ เก้ากไก่ดอเด็ก หกเก้าสองห้า กรุงเทพมหานครนะคะ สเปคเดียวกันทั้งสองคันนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ ยางยังปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยเป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะคะลูกค้าช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มมาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะสภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้เลยนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะรีบติดต่อมาหานัดได้คันนี้ได้ไมล์น้อยนะคะสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยห้ามพลาดเลยนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะมือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมตัวกุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะภายในสวยๆไม่มีช้ำนะคะสำหรับปี สิบเก้า ภายในเนี่ยเขาจะเป็นสี two-tone สีเบจตัดด้วยสีดำนะคะลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะแล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ Air Auto นะคะระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว Airbag เจ็ดใบนะเบาะนะคะเป็นเบาะแบบ Bucket Seat นะคะมาพร้อมกับรูระบายอากาศเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะหัวน็อตซอกประตูนะคะเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะการันตีโครงสร้างให้ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะการันตีโครงสร้างให้เลยนะมีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสภาพภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าใครสนใจคันนี้นะคะอยากได้รถไมล์น้อยไปใช้งานตอบโจทย์แน่นอนลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสภาพพร้อมใช้เลยนะกระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนนะคะรถของเราเนี่ยการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะแล้วก็ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการโดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้นะคะรับรองว่าได้รถที่เพชรยนต์ไปเนี่ยคัดเกรด A สภาพสวยทุกคันแน่นอนโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมาดูแผ่นเพจของรถกันนะคะ สำหรับแผ่นเพจนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญรถทุกคันต้องมีแผ่นเพจนะคะลูกค้า สามารถเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้นะ เขาจะมีเลขเครื่องเลขถังมาให้นะคะ คันนี้เป็นปี สิบเก้า ปลายปีนะ สิบเก้า ปลายปีผลิตเมื่อเดือนพฤศจิกานะ ปลายปี สิบเก้า นะคะ ลูกค้า คันนี้สภาพสวยๆเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยภายในสวยๆเลยนะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะ สภาพเดิมๆ หัวน็อตไม่มีขยับกระจกไม่มีเปลี่ยนนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะ ใครสนใจอยากได้อัลติส All New ไมล์น้อย คันนี้ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเท่ากันนะ คันนี้ราคาเท่ากันนะคะ ลูกค้า สี่เก้าเก้า ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะ เป็นโฉมปี ยี่สิบ นะคะหนึ่งจุดที่แตกต่างกันเลยคือภายในนะ ปี สิบเก้า จะเป็น two-tone แต่ปี ยี่สิบ จะเป็นภายในสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่วแหวน สี่หนึ่งหกหก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานยางขอบ สิบห้า อา สิบหก นิ้วนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะอ่ะคันนี้ได้ยางปีใหม่กว่านะคะ ยางยี่ห้อไฟสโตนนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถ เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยระกิ้มนะ ปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์อยู่แสนต้นๆ ลูกค้าคะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โล ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ได้ปีใหม่กว่า แต่ไมล์ต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ ไมล์ต่างกันอยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น โลเลยนะ ไมล์ต่างกันเกือบ สี่หมื่น โลเลยนะ แต่ว่าได้รถราคาเท่ากันนะคะ ถ้าใครไม่ติดเรื่องเลขไมล์อยากได้รถปีใหม่ คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวมือจับประตูสี่ด้าน เป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ปลดล็อกรถรับอ่าปลดรถปลดล็อกรถได้จากกุญแจรีโมทนะคะ ต้องขออภัยทีนะอ่ะมาดูภายในกันนะคะ ภายในคันนี้เป็นโทนสีดำนะ เพราะว่าลูกค้าชอบภายในสีดำก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่อยากได้อัลติสที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก และภายในดำต้องเป็นปี ยี่สิบ เท่านั้นนะคะ ปี ยี่สิบ ขึ้นไปจะได้ภายในสีดำนะ เพราะว่าถ้าเป็นปี สิบเก้า ลงมานะคะ ภายในของตัว หนึ่งจุดหก จี เนี่ยเขาจะเป็นสีเบจนะคะ ลูกค้าแล้วก็ All New โฉม All New ที่เป็นปี สิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นสี two-tone นะคะลูกค้า คันนี้ก็จะได้ปีใหม่แล้วก็ภายในดำนะ ใครที่สนใจคันนี้ไม่ติดเรื่องเลขไมล์นะคะ ก็ได้นะ คันนี้ได้นะคะ ไมล์แสนหนึ่งหมื่นแปดพันโลเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ ถือว่ากำลังพอดีแล้วคันนี้เขาเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ซึ่ง การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทานะคะ ระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานนะ ได้พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันโล เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แอร์แบ็กเจ็ดใบ เบาะหนัง bucket seat สีดำมาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ ของเราเนี่ยจะการันตีโครงสร้างทุกคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้า ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว body กว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้นะคะ เป็นตัว All New ปี ยี่สิบ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ จะโทรมาหานัดก็ได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะลูกค้า ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ สอง จุดด้วยนะคะสำหรับปี ยี่สิบ ไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นแบบ แอล อี ดี ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้จะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ แต่คันปี สิบเก้า เดี๋ยวนัดแถมฟิล์มให้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวนัดแถมฟรีให้นะคะ ใครสนใจคันไหนก็ทักกันเข้ามาก่อนได้นะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจของรถคันนี้กันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ แผ่นเพจนะคะ มีติดอยู่ชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ ต้นปีนะ ผลิตเมื่อเดือน สอง ปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ภายในคุมโทนสีดำสวยๆเลยนะ ลูกค้า ใครอยากได้ภายในดำคันนี้ห้ามพลาดได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ แต่มีตำหนิอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้อันนี้คือแจ้งกันตรงๆเลยนะ คันนี้มีการเปลี่ยนกระจกบานหน้ามานะคะ แต่การเปลี่ยนกระจกบานหน้าเนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุหนักนะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีประกันภัยปหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ซึ่งประกันภัยปหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรเนี่ย อย่างเช่นโดนหินดีดใส่แล้วกระจกมีรอยนะคะ รอยร้าวนิดนึงเนี่ยก็คือเปลี่ยนยกบานคือเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าพูดถึงความสบายใจถ้าใครไม่ซี ถ้าแบบอยากได้อะไรเดิมโครงสร้างเดิมก็เป็นคันปี สิบเก้า ได้นะ ถ้าให้เทียบนะคะ ปี สิบเก้า อ่าถ้าเทียบดูปีผลิตนะคะ อันเนี้ยก็ปี สิบเก้า จะผลิตปลายปีเนาะ ประมาณพฤศจิกาปี สิบเก้า นะคะ กับปี ยี่สิบ เนี่ยผลิตเดือนกุมภาปี ยี่สิบ นะคะ ก็ต่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ลูกค้าได้ลดราคาเท่ากันนะ ลองตัดสินใจดูว่าคันไหนน่าใช้กว่ากันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงความสบายใจในการใช้งานนะคะ เราก็อยากได้ของเดิมโรงงานเนาะ ก็แนะนำเป็นปี สิบเก้า เลยแถมได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาท ผ่อนเท่ากันนะ เพราะว่า สอง คันนี้ราคาเท่ากันนะคะ สี่แส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจคันไหนก็ทักมาหานัดได้เลยนะ ระหว่างคันนี้นะคะ เก้ากไก่ดอเด็ก หกเก้าสองห้า ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ เก้ากไก่วอแหวน สี่หนึ่งหกหก นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะ ไมล์ต่างกันประมาณ สี่หมื่น โลนะคะ ลูกค้าแต่ราคาเท่ากัน ปีต่างกันแค่ปีเดียว จุดเดียวที่ต่างกันสำหรับปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ ก็คือภายในนะคะ ลูกค้า ปี สิบเก้า เป็น two-tone เนาะ ปี ยี่สิบ เป็นภายในดำ ใครอยากได้คันไหนก็ทักมาหานัดได้นะคะ เรามี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ทักมาหานัดได้ โทรมาหานัดได้ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้กันจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดต คลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ